รถแนวสายครอบครัวสายตรวจการสายลุย 7 คันรวด ท่านไหนมองหาแนวนี้อยู่ตามเข้าไปชมในคลิปกันได้เลยครับ มาดู Toyota SportRider 3.0 SGL Prerunner กันครับ รถปี 2001 ครับคันนี้ เกียร์ธรรมดา รถสภาพสวยพร้อมใช้ สนใจสอบถามได้ ดูรถทดลองขับได้ จะเข้ามาดูรถรบกวนโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึงวิดีโอคอลดูรถก่อนได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของระบุไว้นะครับ สงสัยเจ้าของอยากจะให้โทรไปคุยมาก ไม่ลงรายละเอียดใดๆไว้เลย ก็ลองดูครับ ขอวิดีโอคอลดูได้อยู่แล้ว ขอเลยครับ เพื่อที่จะตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพตรงปกหรือไม่ รายละเอียดต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มในวิดีโอคอลดูด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 88,000 บาทครับ รถอยู่ซอยรามคำแหง 164 กรุงเทพมหานคร ท่านไหนอยู่ใกล้แวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถก่อนให้เรียบร้อย พร้อมกับเอกสารนะครับ ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมและขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ คันนี้เป็น Toyota Harrier 3.0 รถปี 2009 ครับ เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะไฟฟ้า สภาพสวยพร้อมใช้ แอร์เย็น เพลงมีฟัง ภาษีปี 68 ดูจากรูปสิงหานะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปเครื่องไม่มีไม่ได้ระบุเรื่องเครื่อง ลองสอบถามดูนะครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเลยครับ รถอาจจะเคยมีการติดแก๊สหรือติดแก๊ส อันนี้ไม่รู้ครับ ลองสอบถามลองเช็คดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 115,000 บาทครับ รถคันนี้อยู่ในเมืองตัวประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ แวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ดีให้ครบถ้วนนะครับ แล้วค่อยทำการซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกัน หากต้องการข้อมูลใดๆ หรือต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GLS รถปี 2013 กันครับ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องดี แอร์เย็น สีเดิมโรงงาน รถหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับ รถสภาพพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี 69 ครับ คันนี้สบายหน่อยครับ ดูจากรูปแล้วสภาพภายในภายนอกโอเคดีอยู่ครับ แล้วราคาก็ไม่สูง คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 198,000 บาทนะครับ รถอยู่ศาลายามหิดลนครปฐมครับคันนี้ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ แต่อยากจะแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนจะดีที่สุดครับ เพื่อตรวจสอบว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ คันนี้เป็น Nissan Xciter 3.0 รถปี 2002 ครับ เป็นเครื่องดีเซลครับคันนี้ เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น พร้อมใช้ ภาษีปี 68 ครับ แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับ ลองดูจากเล่มหรือสอบถามเจ้าของดูเอาครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอยุธยา ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากขอวิดีโอคอลก็ลองติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดู IsuzuAdventure กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2004 เครื่องเดิมดีเซล เครื่องดี เกียร์ธรรมดา รถเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนัก แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย สีสวย ภายในสวย รถสวยพร้อมใช้ขับทางไกลได้ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน แต่ไม่ทราบว่าภาษีหมดเมื่อไหร่นะครับ ก็ลองดูจากเล่มดูเอาครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 119,000 บาทครับ รถอยู่จังหวัดอยุธยา ท่านไหนสนใจลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถครับ ว่ามีจริงหรือไม่ สภาพตรงปกหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วค่อยแวะไปดูรถกันครับ ไปดูรถก็ตรวจสอบรถและเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ในคลิปนะครับ มาปิดท้ายด้วย2คันรวดกันเลยครับ เพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน คันแรกที่จะให้ชมนี้เป็น NissanTerrano รถปี 1997 ครับ เป็นเครื่อง 1JZ VVTi เกียร์ออโต้ ขับ 2 นะครับ แอร์หนาว ใช้ 2 ระบบครับ คันนี้ภาษีปี 68 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคันนี้ส่วนราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้อยู่ที่ 125,000 บาทครับ ก็เหมือนจะดูแรงนิดนึงก็ลองต่อรองกันเอานะครับ สภาพเขาก็ทำมาอยู่ประมาณหนึ่งครับ คันถัดมานี้เป็น Mitsubishi Pajero ครับ เป็นรถปี 1996 เปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซลมานะครับ เป็นเครื่อง 4M40 เกียร์ออโต้ครับ ขับ 2 เช่นกันกับคันตะกี้ครับมีแอร์ตอนหลังครับคันนี้ขับดีแอร์เย็น คันนี้เจ้าของก็ลงข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีก็ไม่บอกรายละเอียดอื่นๆก็ไม่ได้บอกนะครับ รูปภาพก็มีไม่เยอะเช่นกัน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 165,000 บาท ใครสายนี้ชอบแบบนี้ก็สามารถไปดูรถทีเดียวได้2คันเลยครับ ก็จะประหยัดเวลาครับ เพียงแต่ว่าชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นแต่ถ้าจะให้ดีขอวิดีโอคอลดูรถก่อนเป็นเบื้องต้นครับ ดูทีเดียวได้ทั้ง2คันเลยครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจถูกใจดูวิดีโอคอลแล้วก็แวะไปดูรถไปตรวจสอบรถก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ